เราผ่านมาแบบกว่า สิบ ปีแล้วหรอ นี่คือจริงๆก็คือ ยี่สิบ ปีแล้วหรอ ก็คือมันผ่านไปเร็วมาก แต่ก็คือถ้าจำความได้เนี่ย จำความได้ จำได้เนี่ยคือเริ่มจากที่เราออกแบบกระเป๋าแค่ใบเดียว แล้วก็ไปแบบเดินรับ pre-order ตามร้านในสยามเนี่ยค่ะ จนแบบสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ เปิดร้านเป็นของตัวเองได้ในวัยที่เราเป็นแค่แบบนักศึกษาในรั้วจุฬาตอนนั้นเนี่ยไม่ได้คิดว่าอยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์ จริงนะตอนนั้นที่จุดเริ่มต้นมาทำดีไซน์แล้วเดินไปรับ pre-order เนี่ยมันมาจากอย่างเดียวเลยว่าเราต้องหาเงินเลี้ยงตัวเองณตอนนั้นมันเป็นเรื่องจุดเปลี่ยนเป็นยุค Center Point ที่คนเริ่มเปิดใจให้กับงานดีไซน์ งานทำมืองานแปลกใหม่งานเก๋ๆและเราเองอ่ะปกติเราเป็นคนชอบแต่งตัว แต่เราไม่ได้ใช้เงินซื้อ เราใช้การ create ทำเอง เราก็เลยอยากเอาสิ่งที่เราทำเนี่ยมาสร้างรายได้ คือค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเราอ่ะเราก็รับผิดชอบตัวเรา ต้องบอกว่าป้อเป็นเด็กที่อ่ะตั้งใจเรียน แต่ในขณะเดียวกันป้อเป็นเด็กชอบเที่ยว <laughs> เป็นคนที่ work hard play hard มาก คือกลางวันเรียนกลางคืนก็คือเที่ยว ดังนั้นก็ต้องยอมรับว่าเราก็มีค่าใช้จ่ายที่เราไปเที่ยวเราแต่งตัว แต่เรื่องพวกนี้เราหาเองใช้เองหมด จริงๆมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้น คือในช่วงที่เราเริ่มเนี่ยก็คือเราวัยเรียน เรียนด้วย ทำงานไปด้วย เราก็ไม่ได้ที่บ้านไม่ได้มีโรงงาน ไม่ได้มีต้นทุนอะไรเลย คือเราเริ่มจากไม่มีเงินด้วยซ้ำ เริ่มจากทำยังไงก็ได้ที่ไม่ต้องลงทุน ต้องบอกว่าในยุคนั้นมันยังไม่มี pre-order เลย คือสิ่งที่ทำให้เราคิด pre-order ได้มันเป็นเรื่องของความบีบคั้นว่าเราไม่มีทางเลือก มันเป็นเหมือนการหาทางออก จนคิดว่าเฮ้ยเราก็หาที่ทำตัวอย่างสักอันหนึ่งที่เราไม่ต้องลงทุน แล้วก็ไปรับออเดอร์มาก่อน ซึ่งมันเป็นความคิดที่มัน create ขึ้นมาตอนนั้น เพราะว่าเรามีข้อจำกัด ตอนก่อนเรียนจบเนี่ยก็คือเรามีร้านของตัวเองละหนึ่งร้านตอนที่เป็นนักศึกษาเนาะที่สยามมีร้านเล็กๆอยู่หนึ่งร้านอยู่ในบายพาสซึ่งตอนนี้ก็ยังมีบายพาสอยู่เพราะก็มีร้านหนึ่งร้านอยู่ในนั้นร้านเล็กๆ ชื่อว่าบัสต็อปแต่พอเรียนจบแล้วเนี่ยก็คือเข้า phase ที่เราเริ่มจะเติบโต พอเราแบบมีเวลาเต็มที่ไม่ต้องแบบมีภาระเรื่องเรียน เราก็มาเน้นทำร้านของเราเต็มที่ก็เป็นช่วงที่เราขยาย คือต้องบอกว่าทุกร้านจะคนละชื่อ แต่ใช้โลโก้เดียวกัน เป็นโลโก้ผู้หญิงหัวฟูเพราะว่าคนยุคนั้นน่าจะพอรู้ต้องรู้จักต้องจำได้ แต่ร้านที่มีชื่อเสียงสุด แล้วเป็นตัวเริ่มต้นของไอตัวโลโก้หัวฟูคือก็คือชื่อร้าน Sexy the Cute คือเกิดจากที่มันเป็นเกิดเศรษฐกิจน่าจะต้มยำกุ้ง แล้วพอเกิดเศรษฐกิจเนี้ยทุกร้านเนี่ยมันยอดตกลงพร้อมๆกัน เลยรู้สึกว่าเราอยากจะกระจายตัวไปข้างนอก ครั้งนั้นเป็นการเปลี่ยนมุมมองในการตั้งร้าน แล้วก็เปลี่ยน position ของสินค้าด้วย ต้องบอกว่าณตอนนั้นก็เจอสองปัญหาใหญ่ยอดขายตกลง เพราะเศรษฐกิจ สอง โดนก๊อปปี้ในในเมื่อเขาก๊อปปี้เราเราก็น่าจะทำดีไซน์ประมาณนี้คือสไตล์อย่างนี้ แต่ว่าขายในราคาที่ถูกลงแล้วก็กระจายตัวออกไป ที่ไม่ใช่สยาม ก็เป็นจุดเริ่มต้นของชูเบอรี่ที่ทำให้เราไปเปิดร้านแรกตามห้างต่างๆ คือในยุคที่ป้ออยู่นะตอนนั้นเนี่ยคนที่จะซื้อของแฟชั่นอะไรเนี่ยยังต้องเป็นสยามที่เดียวเท่านั้น สินค้าที่อยู่ตามห้างยังเป็นสินค้าที่แบบขอพูดตรงๆได้ไหมว่า คือมันก็เป็นสินค้าแบบผู้ใหญ่มากๆณจุดนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เราถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างเนี่ยอยู่อย่างนั้นไปเราก็จะจบได้เช่นกันก็คือเจ๊ง แล้วเหลือเงินอีกก้อนเดียวที่เราจะไปทุ่มแล้วเพื่อที่จะให้มันพลิก มันเหลือก้อนเดียวเท่านั้น ก็เอาเงินก้อนนี้ไปเปิดร้านที่ห้าง แล้วก็เปิดใหญ่มากเป็นร้านชูเบอรี่ร้านแรก เราเคยผ่านวิกฤตอะไรมามากมาย แล้วรู้สึกว่าเราต้องอยู่ในช่วงของ curve ที่มันต้อง stable ได้แล้ว เราไม่อยากขึ้นแล้วลงอีก ก็เลยอยากทำอะไรให้ชูเบอรี่เนี่ยแข็งแรงขึ้น ก็ได้รับคำแนะนำว่าเป็นการ rebrand เปลี่ยนชื่อให้ดูกระชับขึ้น ความฝันของป้อป้ออยากแบบให้คนในมุมกว้างขึ้นได้รู้จักแบรนด์ได้ทดลองใช้สินค้าชู ไม่ว่าจะไม่ใช่แค่ผู้หญิง อยากให้ไปถึงผู้ชายและเด็ก ก็เลยเป็นที่มาของการเปลี่ยนชื่อจากชูเบอรี่ที่มันดูผู้หญิงผู้หญิงให้เป็นแบรนด์ชูที่ดูว่าเข้าถึงทุกคนได้ ถามว่ามันหนักหนาไหมสำหรับป้อว่ามันก็ที่สุดเท่าที่เคยเจอมา หรือตอนที่เกิดกีฬาสีไฟไหม้น้ำท่วม นั่นก็คือกระทบแค่บางสาขาโควิดเนี่ยคือกระทบทุกสาขาคือทั้งหมดเลย แต่ถามว่าเราก็รอดมาได้ มันก็เป็นการรอดกลับมาแล้วก็เหมือนกับมาทำงานเหมือนที่เราเริ่มต้น เหมือนตอนเป็นนักศึกษาใหม่เลยคือทำลุยทุกอย่างเช้ายันเย็น มันทำให้ลูกค้าที่ปกติแบบไม่พยายามซื้อออนไลน์อ่ะเขาก็พยายามซื้อออนไลน์ มันเป็นการบังคับกระตุ้นให้เขาแบบซื้อออนไลน์เป็น มันก็ทำให้ยอดขายของชูออนไลน์ก็เติบโตขึ้น ชูอะค่ะ ก็ไปเน้นพัฒนาเป็นเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ชู ดอท โกลบอล มันก็ทำให้ชูพบทางออกใหม่ๆด้วยเช่นกันค่ะ ป้อเห็นภาพนะ เห็นภาพชูแบบมีชื่อเสียงที่แบบโด่งดังไปทั่วโลก มันไม่ผิดอะถ้าเราจะฝันใหญ่อะคือเราฝันใหญ่แล้วเนี่ยมันทำให้เราลงมือใหญ่ด้วย เวลาเราทำอะไรเราก็ใหญ่ด้วย อย่างปีหน้าเนี่ยเราก็จะเริ่ม collab มี collaboration กับดีไซเนอร์ต่างประเทศ พอเราฝันใหญ่มันต้องมีก้าวแรกอะที่เราจะต้องทำให้มันใหญ่ตาม อันนึงเลยที่จะทำธุรกิจสำเร็จคือมันต้องสู้อะเอาจริงนะคือสู้อย่างเดียวเลย คือจริงๆ ถ้าจะทำแบรนด์อะมันไม่ใช่แค่โฟกัส มันเรียกว่าหมกมุ่นเลยอะมันทุ่มเททั้งวันทั้งคืนและจิตวิญญาณจริงๆ ถึงจะทำสำเร็จ จริงๆ balance ชีวิตยังไง มันมีจุดที่ peak มาก คือจุดที่ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่แบรนด์กำลังเติบโต ในขณะเดียวกันที่เรากำลังตั้งท้องลูกคนแรก คือทั้งสองอย่างเนี่ยไม่ว่าจะงานหรือลูกเนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องการเราทั้งสิ้น คือการ balance ของเรานะตอนนั้นคือตัดเรื่องที่ไม่จำเป็นออกไปให้หมด ก็คือเรื่องส่วนตัว เรื่องเพื่อนจบไปเลย หรือเรื่องที่จะมีเวลามาปรนนิบัติตัวเองนี่ไม่มีเลย ดังนั้นเวลาทั้งหมดก็จะมีแค่งานกับลูก และเวลาที่มีให้ก็จะเป็นเวลาที่แบบ quality time มากๆทำงานก็คือทำงานเข้มข้น เลี้ยงลูกก็เข้มข้น อื่นๆออกไปถามว่ามีความสุขไหมมันมีความสุขนะ คือมันเหนื่อยแต่มันเป็นความเหนื่อยที่แบบ มันมีความสุข เหมือนเราสร้าง foundation มาโอเคแล้วอะประมาณหนึ่งที่เราพอจะใช้การจัดการมา manage แล้วพอให้มีเวลาเหลือจากทั้งสองอย่างได้ ก็จะมีเวลาส่วนหนึ่งแล้วก็เอาไปหาความรู้เพิ่มเติม ออกไปเรียน ออกไปต่อยอดได้ แล้วก็ออกไปสังสรรค์กับเพื่อน ตรงเนี้ยณจุดเนี้ยมันเหมือนสิ่งที่เราได้ reward จากที่เราเหน็ดเหนื่อยมาตอนแรก คือชูปัจจุบันเติบโตขึ้นเยอะมาก ตอนนี้ชูเปรียบเหมือนวัยรุ่นที่แบบแข็งแรงขึ้น มีพละกำลัง และที่สำคัญก็คืออยู่ในช่วงของการมีแฟน คือต้องบอกตรงๆว่าเราไม่ได้ perfect ทุกอย่าง แต่ลูกค้าก็ยอมที่จะแบบเปิดใจและให้โอกาสให้เราแก้ไขปรับปรุง เพราะว่าตรงนี้มันเหมือนเป็นแฟนกันอะ สำหรับในช่วงนี้ไม่ว่าจะดีไซเนอร์หรือเจ้าของธุรกิจเนาะ หลายคนอาจจะเครียดแล้วไปไม่ถูก ป้อไม่ห่วงเด็กรุ่นใหม่อะแต่ป้อห่วงบางธุรกิจที่ mature แล้ว แต่มาเจอวิกฤตที่มันพลิกผันอย่างเงี้ย แล้วปรับไม่ทันหรือแบบยังงงอยู่ มันก็แค่กลับถอยกลับมาแล้วก็ตั้งสติ แล้วมันก็เหมือนป้อว่ามันเหมือนเดิมของเราอะที่เราเคยเริ่มธุรกิจมา มันก็คือเริ่มจากสิ่งที่มันไม่รู้แล้วก็แค่เรียนรู้ใหม่จริงๆแล้วเราแค่เหมือนยึดติดกับสิ่งที่เราเคยประสบความสำเร็จ เชื่อว่าหลายคนที่ฟังที่มันเหมือนทำมาขนาดป้อเงี้ย หรือแม้แต่คนเพิ่งเริ่ม คือป้อว่าเราเคยผ่านช่วงที่มันยากตอนเราเริ่มต้นมาแล้วอะตอนนี้มันก็แค่เหมือนช่วงนั้นเท่านั้นแหละ เพียงแต่เราแค่รู้สึกกลัวที่จะเหนื่อยเหมือนตอนนั้นหรือเปล่า เท่านั้นเองค่ะ